E
บีรวมเลยเนาะแม่
มีลูทีนใช่ค่ะ
เขาถึงเขียนว่า B plus
Import collagen from Japan
สำหรับใครที่เลือดออกตามไรฟันนะคะ สามารถดื่มอันนี้ได้ดีเลย ยังมีคนเลือดออกตามไรฟันมะ
นั่นน่ะดิ
มีส
มีซีบางิคนก็มี
ก็มีอยู่
เนาะบางทีแบบไม่สบายเหงือกอ่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นวิตามินบีรวมเลยคุณแม่
มาเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่าทุกคน
พี่อา
ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไว้โชว์
จากดอกดาวเรืองนะคะมีลูทีนสูงมากนะคะ
บาง
ช่วยฟื้นฟูประสาทต่อประสาท
ฟื้นฟูประสาทจอตาด้วยแม่
อ่ะอุ๊ยจอตาเหมาะกับวัย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ
พวกเราค่ะทุก
้
แล้วเราโดนแสงอย่างนี้
คน
อะไรดาวเรืองนะพี่ปูอะไรดาวเรืองนะ
ทุกวันนะโดนแสงทุกวันนะ
จากดอกดาว
ตื้อไปไหนแล้ว
ใช่ถ้าดาวเรืองมันคือ
ตอนทำนา ค่ะชื่ออะไรพี่กัน
ดาวเรืองก็ยังได้อยู่
ดาวเรื องพอเข้า
พอเข้าใน
เอาพี่เป๊กไม่อยู่แล้วเพลง
ในมือ
เมือง
ได้เพลงได้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ได้ได้เร็ว
เร็ว เร็ว
ปิดประตูปิดประตู
เปิดเพลงแล้ว
พี่เป๊กไม่อยู่เพลง
พี่อ้อปิดประตูเร็ว
ปิดประตูก่อนปิด
เร็ว
พาไปลองผ่านกล้องถ่ายนะเปิดเพลงลูกทุ่งไหม
ประตูก่อน แม่
แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่ง
แต่ข้านั่งภูมิใจมาแล้ว
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวพ่อก็มาอีกแม่เร็วเต้นเร็ว
ไป ไป
เหมือนพวกแบบหนีเที่ยวอ่ะ
หลีไฟหน่อยหลีหลีไฟหน่อยเร็วหลีไฟเป็นแบบว่าเออ
พ่อไม่อยู่จังหวะพ่อไม่อยู่จังหวะพ่อไม่อยู่ค่ะ
ขายคอลลาเจน ไม่จะบอกพ่อไม่อยู่แล้ว
หอม
ไหนนะ โอ้ยหมีขอจิ้มอ่ะ
ได้
อืม
เออเออ
อร่อย
ไปไป
ไปอาจารย์แคน
ไปไป
หลีไฟหน่อยแมนนี่หลีไฟหน่อย เชฟบะ คุณชอบไหม
ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
สแกนแทนหน่อยคุณสแกนแทนหน่อยนะ
เพลงนี้สแกนยังไงวะเนี่ย
สแกนแบบสแกน
มา ตรงไหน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 ลองให้ใจบอกหน่อยเถิดนะ
เมื่อวานนะคุณทำยังไงอะถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณอะ คุณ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 
โอ้โหท่านี้ชอบท่านี้ชอบ
ทำยังไงอะมี
ยังไงอะ โอ้
เอวยี่สิบหกอกสามร้อยห้า
อกสามสิบห้า ปุ้งปุ้งปุ้ง
หน้าผากนกหนู
หน้าผาก
อุ๊ยอะไรนกนูน
บวกลบคานคุณคุณคงรู้ดีอ่ะหมุนรอบค่ะหมุนรอบค่ะอ่ะไปไป
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อมา รักน้องจริงไปอย่าทิ้ง
น้องนาง
เฮ้ยเชฟบ้าบ้าอะไรโอ๊ยปิดประตู
น่ารักไหมพี่
ปิดประตูเดี๋ยวพ่อได้ยินเชฟสเลนเดอร์ปิดประตู
เชฟสเลนเดอร์ อ่าฮะเซ็กซี่
ล็อกประตูเลยเดี๋ยวพ่อมา
น่าสูน่าสิน่าดูนะ
ล็อกประตู
นึกถึงสมัยเด็กๆ
เออ เออ
ไป
เชฟ
เฮ้ยปิดประตูใครออกรีบปิด
เข้าหน้าคอ
พี่ไฮร้องว่าอะไรอ่ะตามไม่ทัน
เออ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 
สู่ขอ
มีคนบอกมีคนบอกพี่ยะถือแก้วเต้นอารมณ์มันได้
นี่เร็วมีไปสแกนกันหน้าสิ
ตัดตรับ
เฮ้ย ช่วง slow slow เออ เออเออล็อกประตูเร็วไปล็อกประตูก่อน
ไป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 
เดี๋ยวไป
ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ปิดประตูไว้ค่ะ
ไปล็อกประตูแล้วไปเลยหนักๆเลยล็อกประตูแล้ว
คอลลาเจน B plus ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบจ้า
เฮ้เฮ้
ไปอ่ะ
แล้วมีอีกตัว
อะไรนะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน
หนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบจ้า
เพลง ไอ้บ้าเพลงไม่เข้ากับสมัยฉันเลยอ่ะมันเป็นต้องวัยรุ่นกว่านี้หน่อยแซ่
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่ว่าท่าได้ท่าแน่
เพลงพี่เจเพลงพี่เจ อันนี้เต้นไม่เป็นอันนี้เกิดไม่ทัน
กดตะกร้านะทุกคนสองร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ
กดเลยจ้า
ได้สองร้อยสี่สิบห้า
โห มีคูปองห้าสิบบาทสองสี่ห้า
สองสี่ห้า ล็อกประตู
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะช่วยเรื่องอะไรบ้างคอลลาเจนก็เรื่องขออาวอค่ะ
มีวิตามิน บี หกบี
เอา
สิบสอง วิตามิน อี มีลูทีนนะคะ
ค่ะ มีกี่ซองคะหนึ่ง
นี่เลย
ยี่สิบซองใช่ไหม
ซองคะ
สามสิบซอง
พี่อ๋อสามสิบ
สามสิบโอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณได้ไปหกสิบเอายี่สิบเหรอเอาอันนี้ยี่สิบอีกอันหนึ่งค่ะสามสิบอันนี้
อันนี้ยี่สิบเหรอคะ
สองร้อยสิบห้าดีมากค่ะ
ยี่สิบ
ว้า
ลุกไปเลยลุกไปเลย
ว
เร็ว
จัดเลยทุกคนอ่ะเรามีอีกตัวหนึ่งนะคะ ไอตัวหนึ่งมาเลย เพราะกัน ยี่สิบนาที
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดดิ
หัวใจเจ้ากรรมถูก
เธอยึดไปเมื่อวานนี้เอ้ย
ท่าต้องไงนะ หัวใจถูกสนเหมือนเด็ก
ฮะเออ
ไม่ทันได้ใบขับขี่
ล็อกประตูแล้วพ่อไม่มาก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไปดิ
อ้าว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 
พ่อเข้ามาไม่ได้ล็อกประตูแล้วจ้ะ ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะ ไม่น่ามาเฮ้ยมาแล้วน่ากลัวมากแคนดี้ทำไงดีปิดเพลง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 ปิดไปก็คืออันนี้นะคะกดตะกร้าได้เลยราคาดีมากจริงๆนี่พูดจริงยี่สิบซองเขาจะยังเฮ้ยเหนื่อยแสบปอด
แล้วก็มีตัวลูทีนนะคะ จากดอกดาวเรืองลูทีนสูงมากช่วยฟื้นฟูจอประสาทตา
อ่า ค่ะ
ลดการเสื่อมของจอประสาทตานะคะ สารสกัดหลักนะคะคอลลาเจนสามชนิดนะคะ แปะก๊วยสารสกัด คิว เท็น ดอกดาวเรืองนะคะและวิตามินบี
อู้
สิบสอง เน้นการฟื้นฟูจอประสาทตากับระบบ
พ่อสวัสดีค่ะ
สมอง
อ่าค่ะมาแล้ว
กับประสาทสมอง
พ่อบอกว่า
เอ้ยประสาทมองเอ้ยอะไรวะเนี่ยประสาทสมอง
ยังอยู่ตัวเดิมค่ะพี่เป๊ก
เอออ่านผิด
ไม่แล้วคือสวัสดีพ่อพ่อก็บอกเออสวัสดีแล้วพ่อจะรับไหว้ทำไมวะ
เฮ้ย ที่ต่อไปขอนั่งบ้างนะ
เออ ฮะ
เราเจอกันแล้ว
ขอนั่งบ้างยืนมานานมากเลยเหรอ
ได้สิพ่ออยากทำอะไรก็
จะไปนั่งเหรอเมื่อยใช่ไหมเมื่อย
นั่งได้ค่ะได้
ทำเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
เร็วอันนี้จะช่วยจอประสาทตาด้วยนะคะ
ใช่รสชาติเป็นไงเมื่อกี้คุณโอ๊ตเป็นคนชิม
ดอกดาวเรืองเมื่อกี้เป็นยังไงคุณ
ใช่ รสชาติเหมือนแบบน้ำผลไม้น่ารักเลยก็คือใส่ถ้าใส่น้ำแข็งก็ชื่นใจเลยอ่ะ
หอม สดชื่น
ชื่นใจ
เลิศอันนี้อันนี้ช่วยเรื่องการเรื่องตาจอประสาทตา
เหนื่อยเลยนะไม่รู้ว่า
ไม่มีน้ำตาลนะคะ
สมอง
โว้ยอย่าพิมพ์มาสิเดี๋ยวพ่ออ่าน
เออ สองร้อยเก้าสิบบาทนะได้ไปเลยนะคะสอง
มีโกจิเบอร์รี่
นี่นี่
ถุงนะ
ใครเขาเต้นกันไม่มีใครเต้นหรอก
แคนดี้
ครับผม
เวลาเรากินพวกนี้นะ
ครับพวกนี้คือออกมาครับครับครับ
ไป
เหนื่อยอ่ะ
พวกเป็นผงอะผงใช่
ทำไมหรอ
จ้ะค่ะ
ไหม
เออเป็นผง
เป็นผง
เรา
พ่อเอาไหม
ค่ะ
ไปผสมกับน้ำ
ใช่
วิตามิน
อืม
วิตามินค่ะ
โอ้ยแต่ต้องบอกว่าสารสกัดเขาเยอะมากเลยนะมี fish collagen
แกะให้หน่อยค่ะมือลื่นมาก
อืมแน่นๆเนาะ
เปปไท ด์ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปบอกเขาไม่มีใครรู้เรื่อง
คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา
จากญี่ปุ่นนะคอลลาเจนอ่ะมัน
มีสารสกัดจาก
แม่แมวอย่าบล็อก
ยากนิดนึง
ทับทิมอาเชอร่าเชอรี่
เลยนะแม่แมวอย่าบล็อก
สั่งนะ
โกจิเบอร์รี่คือมีเยอะมากทุกคน อันนี้ช่วยเรื่องตาแล้วก็ประสาทสมอง
ใช่ค่ะ ทุกทุกวันเราอยู่ที่จอค่ะ
นะคะ
ใช่
มองจอทุกวันและจริงนะคะแล้วก็
แสงสีฟ้า
อ่า
ช่วยทำให้สายตาเราดีขึ้นด้วยค่ะพ่อ
นะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องสายตา
อย่าพิมพ์เข้ามาพ่อกำลังอ่านคอมเมนต์ใครเขาเต้นกันเล่า
อะไรอะ ไม่มีใครเต้นเลยใส่ลงไปเลยนะคะ
เดี๋ยวบันบล็อก
อ่า
ไม่มี ไม่มีใครเต้นนะคะ
ไม่มี
ใช่ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ใครเต้นจ้ะ
เมื่อกี้
นั่งกันเรียบร้อยจ้ะ
แทบเกือบจะสวดมนต์แล้วเออเกือบจะสวดมนต์แล้ว
เมื่อกี้อยู่ในสมาธิมากเลย
วันนี้นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าได้รับคูปองด้วยเนาะจาก TikTok เหลืออยู่ที่ สอง สี่ ห้าสองสี่ห้า
ห้าสองสี่ห้า
คือได้สองอันนี้นะ
คุณสองสี่ห้าด้วยสารสกัดขนาดนี้
สองสี่ห้า
ทุก
เราเอา
ไม่มี
คนที่เข้ามา
ไปตุนไว้ก่อน
น้ำตาลค่ะน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
กดกดติดตามช่องพี่ธัญญาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะมีคูปองจาก TikTok ในทุกไลฟ์เลย
ใช่ตอนนี้แม่เป็นบัลลังก์จอมนางแล้วนะคะคูปองนะคะจากที่ไม่มีเลยสักใบตอนนี้แม่มีโอ๊ย
ใช่ค่ะ สุดยอดเลยอ่ะมีเยอะมาก
ไม่อยากจะอวดเลยอะพ่อ
ช่องกูเลยไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
เลย
<laughs> จิบหาย
แม่เป็นแบบแม่บัลลังก์จอมนางแล้วพ่อ
สุดยอดเลยค่ะอันนี้แล้วนี่เรื่องจริง
นี่ ได้ดีเพราะผัวนะเนี่ยมึงเนี่ย
อะไรนะ ได้ดีเพราะอดีตผัว
อื
ต้องตอบอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เออ
ม จะพิมพ์มาทำไมล่ะคึกคักอะไรแบบเออเออไหนพิมพ์สิแบบ
ผัวตอนนี้ไม่มีจ้า
ไม่มีไม้นะเนี่ยมึงอ่ะ
มีไหมนี่ไง
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
เออ
ไม่เอาไม่เล่นจำจี้จำชัยกันเดี๋ยวกสทชเข้านะ
มาดิมา
เอาอีกแล้ว
อ่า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 
อ่ะมา บำรุงตากันดีกว่านะจ๊ะตาจะได้สว่าง
ไอชิบหาย มึงขึ้นมาทันใดเลย
แต่พ่อใส่ไปแล้วกี่ซองคะพ่อใส่ไปแล้วกี่ซอง
ทำไม พี่พี่ไม่ตาสว่างเหรอ
สว่างมากเลยตอนนี้
ใส่กี่ซองอ้นถาม
เมื่อกี้พี่ใส่หนึ่งซอง
กี่ซอง
ไม่แค่นี้ใส่พี่
หนึ่งสองหนึ่งสองพอไหมคะ
หนึ่งซอง หนึ่งซองตาส
พอไหมพ่อ
พอไหมคะมีพอ
ตาสว่างพอไหมคะ
มึงเปลี่ยนเรื่องได้ไหม
ก็ถามว่าตาสว่างพอไหมเพราะเขาบำรุงสายตา
มึงจ้าขนาดนี้พูดภาษาตาจะเสียว่าไอ้ไฟเนี่ย
อ๋อเป็นเพราะไฟเป็นเพราะไฟค่ะ
เป็นเพราะไฟไง
เป็นเพราะไฟ
เป็นเพราะไฟ
เป็นเพราะเรา อ๋อ
อ่ะเป็นเพราะเราเราเป็นเพราะเรา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกมี
เป็นเพราะเราได้ไหมเพลงนี้มีไหม
เอาไม่ใช่แกมมี่
อ๋อใช่วันหนุ่มเสก
ใช่เร็วเป็นเพราะเราเร็ว
ใช่ไหม
เป็นเพราะเราเป็นเพราะเราใจอ่อน
เสกใช่เหรอ
ไม่ใช่
ร้องยังไงไม่ใช่แล้วตาแข็งมากเลยไม่ใช่
ชื่อร้องไง
ทลายเซลล์
สามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
ทลายเซลล์ฉันอีกแล้ว
เพลงหนุ่มเสกเหรอ
นะคะ
หนุ่มเสกไม่ทัน
อ่
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยได้ได้ด้วยอ่ะ
าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ อย่างนี้ดิแหมยี่นึกว่ามาตืดตืด
อุ้ยยังไม่เคยตื้นเลยค่ะ
กว่าจะลงล็อก
ก็พี่เป็น
เกือบสามทุ่ม
เพราะรัก
นั่น
ป้าย ใครจะเช็คบิลบอกได้นะคะตอนไหนเช็คบิลบอกได้ใครอยากได้ถั่วทอดบอกมาค่ะ
มากกว่าอ๋อ
ใครอยากได้ถั่วทอดเพิ่มบอกจ้ะ
ทาลัสซีเมียทานได้ไหม
เสมอ
อันนั้นไปถามหมอน้อง
ปรึกษาแพทย์ดีกว่าปรึกษาแพทย์ดีกว่าค่ะ
ถูกใจ ใครพิมพ์เนื้อมาเก้าศูนย์ อุ้ยเพลงนี้เพราะนะพี่
อืม
ชิวๆอ่ะ
อันนี้เก้าศูนย์เหรอ
เพลงนี้ตอนนั้นพี่อยู่ที่ไหนทอรัส
อยู่ซอยยี่สิบสี่
สยี่สิบสี่
ของพี่พี่หนุ่มใส่ชื่ออะไรนะ
อ่าอ่าที่เป็น
อ่าใช่ใช่
ชื่ออะไรนะพี่
ฮอลเลนเนอร์อยู่ขวาใช่ไหมอันนี้อยู่สายบ้านหนังไทย
ค่ะ อ่าบ้านหนังไทยใครทันบ้านหนังไทยบ้าง
อ่ากดเลยนะทุกคนบำรุงสายตานะจ๊ะ
หนุ่มเสกไงหนุ่มเสกไหม
อ๋อเมื่อกี้เน้นบำรุงสายตานะคะเมื่อกี้
จ้า
หญิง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 ทันหนุ่มเสกนี่นะ
เน้นบำรุงสายตาค่ะ
อ่ะตัวต่อไป
หญิงทันหนุ่มเสกถามพี่อ้น
เออมันดับ
เฮ้ย
เป็นเพราะอะไร เรา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเริ่มดิโอ้โหเหนื่อยใจห่าเริ่มนี้
เย่เย่เย่
พ่อเหนื่อยอะไรอะลูกอะ
กดเลย
ก็เว้นเว้นนักสามที
เวียนนักสามนาที
นี่ไงตัวนี้ไง
มา
อ๋อตัวเดียวกันเหรอ
ตัวเดียวกัน
จะทน
ตัวต่อไปนะจ๊ะ
ไว้
อันนี้คือ
เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ จากนภานะคะอันนี้เป็นนภาคอฟฟี่นะคะ
อุ้ยนะพานะ
สารสกัดหลักเนี่ย่จะเป็นปวยเล้งบรอกโคลี่นะคะ
คอฟฟี หรืออะไรงี้
จ้ะ
อ่า แล้วก็
เสกสรรชัยเจริญ
ตัวเนี้ย ความหวานมาจากอะไรนะคะพี่เป๊ก
ยาหวาน
พ่อเก่งมากพ่อเริ่มปรับตัวพ่อเริ่มปรับตัวเข้ากับสินค้าแล้ว
เก่งมากเก่ง เก่งมาก วิหอม
พ่อเริ่มปรับตัวแล้ว
นี่กาแฟเหรอ
กาแฟ
หืม
กาแฟผักจ้า
กาแฟแต่เป็นผักเหรอ
ค่ะ ใช่
ฮะกาแฟผักพ่อ
ก็คือ feel เน้นสารสกัดจากผัก
อืม
พ่อเราก๊อปเข้ามา
นั่นเลย
กาแฟ
ว่านะกินคล้ายๆ
ตัวนี้นะคะมีสาร
ใส่
อย่างนี้
สกัดนะคะ
ผัก
จากผักใบเขียวถึงแปดชนิดเลยนะคะ
น้ำต้องร้อนไหม
กินคล้ายๆว่าอ่อนไอสัตว์เพิ่มผักไปนิดเดียวใช่เลยเนี่ย
ต้องกินน้ำต้องร้อนปะ
แม่
สีเล่ที่เพิ่มผัก